สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ เราเจอกันอีกรอบนะครับเป็นรอบ วันนี้เป็น งานกิจกรรม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของคณะครูบุคลากร โรงเรียนชัยมงคลวิทย์นะครับวันนี้เรา มาอยู่กันที่โรงแรมวีว่าสงขลานะครับ ฟังการกล่อมเพลงจาก ทีมของโรงแรมวีว่านะครับ ท่านอาวุโสได้ร้องเพลงเพราะๆเราฟังนะครับตอนนี้ใน ทีมงานก็มาพร้อมแล้วนะครับมีทีมผู้บริหารโต๊ะต่างๆมีคุณครูนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหม ป้าเจี๊ยบสวัสดีครับ ป้าเจี๊ยบจ๋า <laughs> นี่ครับคุณครูออน พี่ออนสวัสดีครับ เป็นไงอาหารอร่อยไหมครับ อาหารอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะจ๊ะจะร้องเพลงสักเพลงไหมครับ
ค่ะ
ร้องเพลงสักเพลงไหมครับ
ไม่ค่ะ
จะร้องเพลงสักเพลงไหมครับจะจ่าย100 แต่ถ้าพี่ออนนั้นไม่ต้องจ่ายครับไปเลยเหรอ วันนี้เรามากินบุฟเฟ่กันนะครับที่โรงแรมวีว่าตอนนี้เป็นโซนอาหารนะครับมีอาหารคาวหวานแล้วก็ อันนี้มีน้ำพริกด้วยครับตรงนี้ก็จะมี สลัดครับนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง นี่คือสลัดผลไม้ แล้วก็น้ำดื่มนะครับมีบริการด้วยนะครับ ไอ้นี้ก็ทีมคุณครูวันนี้นะครับ ในคุณครูวิกินอะไร เน้นผัก ครับ ไม่เอาข้าวนะ ไม่เอาข้าว อิ่มแล้วครับเพราะว่าวันนี้เรากินที่โรงเรียนกันมาบ้างแล้วที่โรงเรียนเรามีเด็ก ทำกิจกรรมปีใหม่กันนะครับ นี่ลองดูอาหารของโรงแรมวันนี้นะครับ ก็มีผัดผักมีหมูมีแกงปลาดุก มีแกงส้มมีข้าวผัดแล้วก็มีข้าวสวยนะครับ มีบริการจากผู้จัดการนะครับโอ้โหรางวัลพร้อมแล้ว ให้เราดูดิ นี่รางวัลนี่ครับ นี่ คำอวยพรจากผู้จัดการในวันนี้นะครับ มอบกับคุณครูทุกคนเลยนะครับ นี่ชิมีชิได้มีชิ ชิกินอะไรวันนี้
เฟ่ค่ะ
นำเสนอเมนูหน่อยชิ
เมนูผักค่ะ ลูกปลาค่ะ น้ำพริกค่ะ
น้ำพริกเหรอทานเยอะๆแต่ยังรอแลอยู่ กินก่อนแต่เพื่อนกินหมดเดี๋ยว นี่ครับลูกปลา มีแคลเซียมเยอะอร่อย เอาเลยพี่เอาที่บาย เอาที่บายใจเลยพี่
ว่าว
เนี่ย
แม้นเรือ
อร่อยค่ะยำผักกูด
นี่ที่ปลากุนนายนะ
คนที่เคย
เอาไหมเร็ว เอากินใหม่แล้วกินใหม่
ต้องดูสถาน
เอากินใหม่กินแบบผู้ดีหน่อยนะกินแบบผู้ดี
เดี๋ยวเติมพี่ด้วยกันนะ
กินแบบผู้ดี
ยำผักกูดค่ะ
อะไรครับ ครับ นางสาวไทยครับ
อร่อยค่ะ
กินแบบนางสาวไทย รักเด็ก
เอาดิ
ดูสิ เอาจี้กินแบบนางสาวไทยจี้
ไอ้นี่เอา
เดี๋ยวมัดกันเนี่ย คำนี้ไม่ขายธนัดมากเลยเหรอ
มากินแบบนางสาวไทยนะครับ กินแบบผู้ดีผู้ดี นี่ มัธยมนะครับ
วันนี้เรามากินข้าวนอกโรงเรียนค่ะ
วันนี้มานอกโรงเรียนมีอะไรบ้างนำเสนอเมนูหน่อยแล้ว
วันนี้ถูกใจสลัดค่ะ
อ๋อ
เพื่อสุขภาพค่ะ
อ๋อสลัดนะ
จะตายน้องตาย
ไม่ค่ะจริงๆ
อย่าตายน้องตาย
ความจริงแล้วคือกินมาเต็มพุงแล้วครับ
พอหวานลาบกับก็กินปีใหม่มาแล้ว
เพราะว่าเราปีใหม่ที่โรงเรียนกับเด็กๆมาแล้ว
อันนี้มาล้างค่ะล้างท้อง
กับของขวัญได้มาม่าเด็กสามคนนะคะ
คือเราเนี่ยล่ามาแต่อนุบาล1ยันม.3มาแล้วนะครับ กินมา ทุกห้องเลย
อะไรนะ
เริ่มแม่ตื่นละ
ใครนะใครนะ
ของผมไหนไกล
ต้องมีได้
เอาละ
เป็นอะไรยัง
เบียร์
ไปต่อกัน
ไม่ใช่เบียร์อร่อยเลย
ขอว่าให้เรามีความตั้งใจนะครับเอาใจเป็นที่หนึ่งก่อนอย่างอื่นผมไม่นั่นหรอกนะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็เหมือนอย่างที่เป็นอยู่นี่แหละครับทุกคนผมเชื่อทุกคนเลย ว่ามีหัวใจอันดับแรกเลย ตรงนั้นก็เป็นเรื่องของความผูกพันความอะไร อยู่ด้วยกัน อยากจะให้เป็นอย่างนี้นะครับ
รับรางวัลแล้วนะครับ
ที่สำคัญผู้จัดการช่วยหน่อย